สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ครูโจสตูดิโอด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องครูโจสตูดิโอด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจด้วยนะครับเนาะโอเคครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง งานทัศนศิลป์และงาน ออกแบบโฆษณา นะครับ เอางานเกี่ยวกับทัศนศิลป์เนี่ยมาประกอบหรือมาใช้ในการออกแบบโฆษณายังไงนะครับเนาะอันดับแรกเราต้องไปรู้รู้ก่อนว่าความหมายของการโฆษณาเนี่ย คือ การชี้แนะนะครับ คือการชี้แนะ ชักชวนนะครับ ด้านผลิตภัณฑ์ ด้านบริการนะครับ ด้าน จุภัณฑ์หรือด้าน วัสดุต่างๆนะครับเนาะ จากอะไรครับจากความคิดของคน จากความคิดของคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง นะครับ เพื่ออะไร เพื่อ เพื่อต้องการที่จะ ให้คนนั้นนะครับเข้าใจ สินค้าของเราอะไรประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ก็คือองค์ประกอบนะครับ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของโฆษณาก่อนนะครับ โฆษณาเนี่ย มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือสิ่งที่จะโฆษณา สองนะครับ สื่อที่จะโฆษณา สาม ผู้ ที่รับรู้งานโฆษณา นะครับสี่ประเภทของสื่อโฆษณา นะครับห้า คือ การออกแบบ นะครับ เนาะ คราวนี้มันมีทั้งหมดห้าอย่าง นะครับหรือห้าองค์ประกอบที่เราเวลาเราจะออกแบบโฆษณานะครับ เนาะ ไอ สิ่งที่จะโฆษณาเนี่ย ก็ ก็คล้ายๆสมมุติว่า สิ่งของที่เราจะโฆษณาเอาสมมุติว่าเป็น อันนี้สันหนังสือแล้วก็ไอสัน รายงานแล้วกันนะครับเนาะอันนี้คือสิ่งของ สิ่งของนะครับ สองสื่อ สื่อก็จะเป็นแบบในรูปแบบ ข้อมูลนะครับ เนาะ คราวนี้ผู้รับ นะครับผู้รับ ก็จะเป็น คนที่เราไปโฆษณาด้วยนะครับประเภทของโฆษณาก็มันเป็นประเภทอะไรครับ ประเภทเกี่ยวกับหนังสือประเภทเกี่ยวกับทำแฟ้มรายงานนะครับ แล้วคราวนี้ การออกแบบโฆษณา เราเราสามารถจะออกแบบในลักษณะแบบไหนได้บ้างนะครับหนึ่งเป็นโปสเตอร์สองเป็น ไอ อะไรล่ะวิทยุสาม เอ่อเป็น กระจายข่าวอะไรประมาณนี้นะครับคือการโฆษณาเนาะ ถ้าโปสเตอร์นะครับตอนนี้ณตอนนี้นะคิดว่าเขานิยม การโฆษณาแบบโปสเตอร์ก็จะเป็นในลักษณะ เป็นภาพกราฟิกนะครับเป็น graphic design นะครับโดยที่ว่า มีจุด เด่น จุดเด่นจุดรองตัวหนังสืออักษร แค่นั้นเองนะครับ แต่ในสมัยก่อนเวลาเขาเขาโฆษณานะครับเขาไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้อะไรนะครับเขา ใช้ การ painting เลยนะครับการวาดเลยนะครับ ลงใส่ในกระดาษนะครับ เอาง่ายๆ คน คนคนสมัยก่อนอะเนาะที่เขาทำโฆษณาน่ะเนาะ เขาจะวาดรูปใส่แผ่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้อัดอะนะครับ แผ่นเป็นสองเมตรน่ะ คิดดูครับ กี่แผ่นก็ไม่รู้นะครับต้องวาดเหมือนเหมือนกันด้วยนะ อันนี้คือการโฆษณาเนาะอันนี้คือพูดถึงสมัยก่อนแต่สมัยนี้นะครับง่ายมากเพราะว่าเรา เป็นในยุคอิเล็กทรอนิกส์นะครับในยุคแบบออนไลน์คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเราสามารถออกแบบในในคอมได้เลยนะครับ คล้ายๆพวกยูทูบเบอร์เขาทำนะครับเห็นไหม วิดีโอนะครับก็เป็นโฆษณาเหมือนกันนะ ทุกอย่างนะครับที่เราเห็นที่เราสังเกตดูนะครับป้ายป้ายโฆษณาต่างๆนะครับเขาใช้ คอมพิวเตอร์เป็นคนตัดต่อกราฟิกดีไซน์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะยังไงก็ดูแล้วถ้าไม่เข้าใจนะครับย้อนคลิปไปดูได้อีกเนาะสุดท้ายแล้วนะครับสรุปให้ฟังเลยว่าการโฆษณาเนี่ยการใช้ ทัศนศิลป์เนี่ย มาทำมาออกแบบในการ ออกแบบของโฆษณาเนี่ยก็คือ เราเราต้องรู้จัก ทัศนธาตุ ก่อนนะครับทัศนธาตุองค์ประกอบศิลป์นะครับ รูปทรงต่างๆนะครับความหมาย นะครับความคล้ายคลึงนะครับ เราต้องรู้จัก ก่อนว่า ไอ้ทัศนศิลป์เนี่ย มันจะทำยังไงกับโฆษณาได้นะครับทุกอย่างนะครับในในหนังสือเรียนนะครับในหนังสือเรียนทุกหนังสือ นะครับทุกสมุดทุกหนังสือ นะครับอันนี้เขาก็ออกแบบมาหมดเลยนะครับ เห็นไหม เขาออกแบบมาหมดเลยนะครับ นี่ก็คือการโฆษณาเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหม โฆษณาก็เหมือนผม กำลังพูด ให้ทุกคนฟังว่า สื่อ มันเป็นยังไงเห็นไหมครับ การโฆษณาเนี่ยมันเป็นยังไงผมใช้สื่ออะไรครับในการโฆษณา YouTube อ่าเห็นไหม ผม จะเอาสิ่งใดไปโฆษณาคือตัวตัวเอง นะครับ สื่อโฆษณา YouTube นะครับหรือ ตัวเองไปโฆษณาลง YouTube อืมนะครับแล้วก็ คนไอ้ผู้รับรู้งานโฆษณาก็คือ พวกเรานะครับ คราวนี้ ประเภทที่โฆษณาก็คือสื่อกระจายเสียง ก็คือว่าผมใช้เสียงโฆษณา แล้วผมใช้ ใช้ไอเนี้ยเนี่ยกล้องเนี่ย เป็นตัวรับตัวรับแล้วเพื่อไปกระจายให้ผู้คนพวกเราได้เห็นพวกเราได้รู้เห็นไหมครับ อันนี้คือการโฆษณา หนึ่งคืออะไรครับหนึ่ง คือสิ่งที่เราจะโฆษณาสองอันนี้คือที่พูดไปนี้คือองค์ประกอบนะครับหนึ่งคือสิ่งที่เราจะโฆษณาสองสื่อที่เราจะโฆษณา สาม ผู้รับรู้งานโฆษณาของเราสี่ประเภทที่เราโฆษณานะครับห้า การออกแบบโฆษณา ไม่รู้นะครับไม่รู้เขาจะเรียกยังไงนะโฆษณาหรือโฆษณาเนาะ แต่ ที่ผมพูดไปนี้ก็ ให้มัน อยู่ในเนื้อหาเดียวกันนะครับ เนาะยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดไม่ถูกก็ ขอโทษด้วยและกันนะครับเนาะ ขนาดเป็นคนไทยแท้ๆ <laughs> อ่ะยังไงก็ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จาก KRUJOE Studio ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ